ถึงเวลากินข้าวกินน้ำกันครับ
ของแท้ ของแท้
กินข้าวเที่ยง
เจ้ากินอันเล็บมือนางที่หนูซื้อมาให้ไป
โอ้ย
เล็บมือนางเนี่ย
แต่ละคนเบิ่งครับ
อันที่มันโรยคาราเมลอ่ะ
ยัง
อ๋อ ยัง
น้ำเล็บอ่ะ
ขนมนางเล็บบ่
กินแต่กล้วย
เจ้าบ้านกินเป็นบ่
บ่กิน
ว้า บ้านกินเด้อ อย่ากินเด้อ อย่ากินเด้อ มันเป็นข้าวเหนียว
เออ หมดสิทธิ์แล้วเจ้า เสร็จ เสร็จบักเมียง
พอดีกินแต่กล้วย ไอ้คิด โอ้ เอาเกลือไป
อ๋อ มื้อนี้ได้กินหยังไอ้ทิดนี่
ฮะ
มื้อนี้ได้กินหยังนี่ วันนี้
เส้นเล็กหน่อยดิ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กกับตำบักหุ่ง
โอ้ เส้นเล็กกับตำบักหุ่ง
ผัดเส้นเล็กกับตำบักหุ่ง
ผัดเส้นตุ้ยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกับตำบักหุ่ง
กับตำบักหุ่ง ภาษาลาวเอิ้นตำบักหุ่ง
เป็นได้หลายอย่างแล้ว ลาวหางแค่ของคนเอิ้นตำบักกอ
ตำบักกอ
ตำบักกอ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ตำบักสว่าง <laughs> ตำบักสว่าง ก็ได้ยินว่าตำบักสว่าง
คนเหนือเอิ้นตำบักกล้วยเต้
ออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดแล้วครับมื้อนี้ เหลืออยู่สามนะครับ ออกมาบ่ได้ คุณแม่เดินทางมาไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปเสิร์ฟ โอ้ นี่ครับ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะครับ ผัดหมี่ครับผม ตำบักหุ่ง ผัดหมี่ตำบักหุ่งครับผม อาทิตย์แล้วกำลังโซ่อยู่ครับ โอ้ย แมว ผมว่าแมว แมวอยากกินหยัง
กินบ่ได้ก็มันแอว
เอ้ย ค่อย โอ้ย ยังค่อยกิน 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 เออ แมวจังกิน
กินขนมก็ฮะ
ว่าไอ้มันกินเลย มันฮ้องแมวแมวอยู่นี่นะ
อยากกินตำบักหุ่ง
มันอยากกิน สงสัยมันอยากกิน เออ แมวไม่แมวอยู่นี่ แมวหิวข้าว ครับพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำกันครับ เบิดเฮือนเบิดซานก็มีอยู่ส่ำนี้แหละครับ
ครอบครัวใหญ่ตัวนี้
ครอบครัวใหญ่ ครับ ปันคนนอนตื่นใหม่พี่น้องเอ้ย มีหน้ามีตากัน ผัดหมี่ครับ มื้อนี้ผัดหมี่ ผัดหมี่กับตำบักหุ่ง ผัดหมี่ลำปลายมาศ บ่แม่นผัดหมี่โคราชเด้อครับ แซ่บบ่ทิศ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อันนี้อาหารกินง่ายเนาะ มัก
มันเอาไว้ไหนก็ไม่รู้ หาอะไรเน็ตก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
หมูหุ่งกับผัดหมี่เนี่ยมันเข้ากันอยู่แล้ว
แม่น
กินมาแต่น้อยเนาะ
กินมาแต่น้อยจนใหญ่
เวลาไปเที่ยวงานน่ะ ซื้อแต่ผัดหมี่กับตำหุ่งด้วย กิน เออ ใบห่อใบตองสมัยก่อน
ยอดแต่ผัก
เลี้ยวเข้าใบตอง
เบิ่งหมอลำก่อน
เสียดายหลาย เลี้ยวเข้าใบตองมา เอ้ย อ่อนซ้อน
บาท ซื้อบาทหนึ่งนี่ กินก็บ่เบิด
ตำหุ่ง 50 ตังค์ ผัดหมี่ 50 ตังค์ สมัยก่อน ยังโดนบ่นานล่ะ คิดเอารถ 50 ตังค์มีคุณค่า
แต่แก้ผ่านเล่นๆ พุ่นน่ะติ
50 ตังค์นั่นแล้ว เงินบาทเดียวได้ไปเที่ยวงาน สมัยก่อน บาทเดียว คิดเอารถ สมัยใดก็ได้
เอาสมว่าหน่วยพริกนี่
ตั้งแต่เงินสลึงมีคุณค่าพุ่นเนาะ แม่น เอาง่ายๆ ชีวิต
ตั้งแต่อันขนม
อันละสลึงก็ได้
ขนมอัน
ถ้าไอศกรีมนี่เขาขายเท่าไหร่ 50 ตังค์เนาะ
ขนมฮานะ ขนมฮานามิอัน
ไอศกรีมตัดอะ 50 ตังค์
ข้าวเกรียบกุ้งนั่นนะ อันถุงละอัน 25 สตางค์นะ
สลึงหนึ่งกันนะ สลึงหนึ่ง
สลึงอะ ข้าวเกรียบ
สลึง
แดงๆ นั่นน่ะ
สลึงหนึ่ง สลึงหนึ่ง ก็ยังว่าสลึงหนึ่งเนาะ
เกรียบกุ้งอะนะ
ก็ล่ะ เกิดทันอยู่เลย
ก็เหรียญสลึงมีคุณค่านะสมัยก่อน ไปเที่ยวงานได้บาทหนึ่งถือว่าดีใจแฮงแล้ว
ม่วน
ขอเงินแม่บ่ได้หลาย ได้เต็มที่ก็ 50 ตังค์บ้าง บาทหนึ่งบ้าง
บุ๋ม บุ๋มครับ ตำบักหุ่งยังบ่ครับ
บ่ยัง
โอ้ย มันสิเหลือ
คือส่งให้เด้อ
ยังก็เอาน้ำมาเทให้นะ
ส่งให้แท้ล่ะ
ตำแซ่บ ผู้ใดตำเหรอ
ผู้ใดตำบักหุ่งอะ
นัวพอดีตัว มันส้มมะกอก
เนาะ มันแซ่บเลย
ตักจะบาทนะสด
เอาเติม เติม เติมนึงวะ เบิ้ลเลยดิ
ส้มมะกอก มันก็เลยแซ่บ นี่แหละ อ้วนอีหลีเบิ้ล โอ้โห นี่ตำบักหุ่งอยู่พี่นะ เบิ้ลด้วยผัดหมี่ อ้าว จานมาใหญ่เลย สู้ตายกันวะ ก็กินแซ่บเนาะ ข้อยก็แซ่บอยู่ แต่ว่าข้อยบ่กินหลายปานลาว กระเพาะบ่ใหญ่
โอ้ เพลงก็มีฟังบัดนี้
อารมณ์สุนทรี
เทศบาลเปิดเพลงให้ฟัง
เปิดเบิดมื้อเนาะ
แม่น
มีเพลงกล่อมพร้อมเด้อ กินข้าว บ่ธรรมดา เสียงออมๆ มา
แม่ครัวก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บ เพลงก็มีฟัง
สมบูรณ์ สมบูรณ์
ไปหาหม่องใดเอ้ย
สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ เอามาถ้าผู้ใดสิเบิ้ล ตำบักหุ่งยังเหลือหลายอยู่เด้อ
โอ้ แขนพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศก็ดีเด้ ลมบ่ฮ้อน บ่ฮ้อน
โอ้ ตอนนั้นก็ได้ต้มมาม่าเนาะบาด ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านบ่
ผู้ใหญ่บ้านสันมาม่าแล้ว
นี่ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้ว
นี่คือว่าแมวตะบอกห้อง
บ่ได้ดอก อย่าไปให้มันนะ เราตามภาษามันน่ะ สัญชาตญาณ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ร้านนวดนำไปมาจังซี่แหละครับ ข้าวเพิ่นก็เลี้ยง หม่องนอนเพิ่นก็มีให้นอน
ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันซะ
โอ้ เสื้อผ้ามันก็ซักให้ เอาดีปานใดอีก
เลยอยู่รวมกัน เป็นเจ้าบ้านไป
เฮ็ดบุญร่วมกัน บ่ได้มานั่งกินข้าวเฮียงกันบ่ได้
แม่นครับ
แม่นอยู่
เฮ็ดบุญ แม่น เฮ็ดบุญร่วมกันมาได้นี่ ได้มาพ้อกัน
มันแม่น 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 มันเป็นจั่งซั้นแหละ คนเฮาอยู่คนละหม่องคนละถิ่นกันมาพ้อกันเนี่ย มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญดอก
มันต้อง 200 300 โลมันก็สิ
มันต้องมีอิหยังร่วมกันอยู่
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เบิ้ลนำมันนี่ แซ่บครับ แซ่บ
คือมันยังบังเอิญ
นะ แต่ว่าเจอกัน
ความจริง
โอกาสหน้าครับผม
สตอ